คันนี้บอกได้เลยว่าน่าจะ แรงกว่าดีมแน่นอน แรงกว่าดีมแน่นอนนะครับผม โอเคผมก็ขอกราบสวัสดีทุกคนด้วยนะครับ วันนี้ก็มาพบกับพี่เช่นเคยนะครับ วันนี้เราจะมา เอ่อคือไม่ใช่ไม่ใช่เราจะมาหรอกคือจัดทรงนะครับ จัดทรงเสร็จแล้วนะครับ นี่ดูดูดู นี่ตรงโช้คนะครับ คือ ช่วงยุบพี่ทำให้แค่เหลือ เอ่อหนึ่งนิ้วหนึ่งนิ้วแล้วนะฮะก็ ถือว่ามาได้แต่คือปัญหาไม่ใช่ปัญหาหรอกคือ ใจก็เสียดายนะครับผมนี่เห็นไหม ก็เลยถอดดีกว่า ถอดดีกว่าแล้วก็สั่ง บังโคลนเทียมของเทียมไปแล้ว แต่เลือกเอาเป็นสีแบบนี้ แต่เราก็ต้องมาลุ้นกันอีกทีว่า ของใน Lazada ที่เราสั่งไปเนี่ย มันจะได้สีแบบนี้ไหมนะครับผม ก็ของเทียมเราก็ต้องทำใจหน่อย แต่บางครั้งมันจะมีส่งมาแบบผิดสีนะฮะ ตัดออกนะตัดออกนะ มันจะส่งมาแบบผิดสีบ้างก็มีนะครับผมของใน Lazada ก็ต้องทำใจนะครับ ก็ถ้าส่งมาผิดสีก็ไม่เป็นไรนะครับ แต่ถ้ามาสีนี้หรือมันอ่อนมันซีดก็ไม่เป็นไรนะครับ เจาะได้เพราะว่าเราไม่เสียดาย แต่ถ้าเป็นบังโคลนแท้เนี่ยมันเสียดายนะครับผม เสียดายเสียดายนะครับยุคนี้เป็นยุคประหยัดแล้ว <laughs> นะครับ แล้วก็ทรง นะครับ ทรงก็จะประมาณนี้ อันนี้พี่แกะออกมานะฮะ นี่เดี๋ยวให้ทุกคนได้ดู นี่อยู่ประมาณนี้ นี่ให้ทุกคนได้ดู แล้วก็ถ้าบังโคลนมาก็จะสวยเลยนะครับผม นะฮะ นี่ บังโคลน ให้ดูแค่นี้ก่อน ใส่ไม่ได้ <laughs> มันใส่ไม่ได้แล้ว นะครับผม ต้องรอเจาะอย่างเดียวเพราะว่าเรา โหลดโช้คมาเยอะแล้วนะครับ ก็ประมาณนี้ก็ ในเรื่องต่อมาเนี่ย คลิปสองคลิปที่แล้วที่ว่าพี่เปลี่ยนเป็นเรือนยี่สิบแปด คอลิดยี่สิบแปดใช่ไหมครับผมก็ลองเอาไปขี่มาแล้ว ถามว่ามันดีไหมมันก็งันๆสำหรับพี่มันงันๆนะครับผมนี่มาดูนี่ เห็นไหม เรือน ยี่สิบแปดนะครับคอลีดก็ยี่สิบแปดมิล ถามว่าทำไมถึงใส่ ใหญ่ อยากลองครับผม ลองดูนะครับพอลองแล้วมันแบบ มันก็งั้นๆอ่ะมันเหมือนจะ drop ลงไปนิดนึงด้วยซ้ำนะครับมันเหมือนจะ drop ลงไปนิดนึงด้วยซ้ำแต่ก็เลยนี่เอามาเรียงดูนะครับก็คือก็เลยบอกว่าก็เลยเอออยากกลับไปใส่แบบไอ้พวกของเดิมๆที่เคยใส่มานะครับก็คืออันนี้คอลีดเดิม นี่เดิมก็คือยี่สิบห้ามิลหรือเปล่า ยี่สิบห้ามิลนะ เดี๋ยวก่อนนะฮะ ยี่สิบห้ามิล นะยี่สิบห้ามิล ยี่สิบห้ามิลนะผมคอลีดเดิมนะ อันนี้ก็จะเป็นเรือนเดิม เห็นไหม แต่อันเนี้ยมัน เรือนที่ใส่ตอนที่แล้วอ่ะมันเป็นเรือนยี่สิบเจ็ดนะครับเรือนยี่สิบเจ็ดมิล แต่อยากลองไอ้พวก เรือนเดิมดูว่ามันจะเป็น feel แบบไหนนะครับแต่ถ้าเราใส่แต่ถ้ามันวิ่งไม่ดีอะไรหรือแบบอากาศมันไหลเวียนไม่ดีก็อาจจะเปลี่ยนเปลี่ยนมาเป็นไอ เรือนยี่สิบเจ็ดนะครับเรือนยี่สิบเจ็ดแล้วก็แต่คอลีดยังใช้คอลีดเอ่อยี่สิบห้ามิลอยู่นะครับผม หรือไม่งั้น อาจจะใช้เรือนยี่สิบแปดถ้ามันยี่สิบเจ็ดยังวิ่งไม่ค่อยเท่าไหร่ก็ ใช้เรือนยี่สิบแปดแล้วก็ใช้คอลีดเดิม นะครับ ไม่รู้ดิหลักการทำงานของมันแต่ ของมันมีให้ลองนะครับเพราะว่าเราไม่ใช่เป็นวิศวกรไม่ใช่เป็น ช่างที่แบบเก่งๆนะฮะเราไม่สามารถกำหนดได้ว่าต้องใช้เท่าไหร่เท่าไหร่เท่าไหร่นะครับเพราะฉะนั้นเราต้องลองนะครับผมเราต้องลองนะครับเนี่ยบางครั้งอย่างเช่นเนี่ย คอลีดเดิมใช่ไหม พอเราพอเราใส่ไอใส่เรือนเดิมใช่ป่ะมันก็ อากาศเข้าเท่าเท่ากันนะครับคือเข้าตั้งแต่ต้นยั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 นปลายนะครับแต่ถ้าเป็นในความคิดของพี่นะ ถ้าสมมุติว่าเป็นเรือนใหญ่เนี่ยพอมันเปิดใหญ่มันอ้าใหญ่ นะครับมันกินอากาศเข้ามากินอากาศเข้าได้กว้าง ฟูแล้วมันรีบลงอย่างเงี้ยพอมาเจอคอลีดเนี่ยมันรีบลงมันก็ทำให้น่าจะทำให้อากาศ ไหลได้เร็ว น่าจะเหมือนกับว่า เหมือนสายยางอะสายยางมาใหญ่ใช่ไหมเราไปบีบสายยางอย่างเงี้ยเราบีบให้มันพุ่งไปได้ไกลอย่างเงี้ย มันก็น่าจะหลักการเดียวกันนะ น่าจะนะอันนี้ไม่ได้การันตีนะ มันน่าจะหลักการเดียวกันแต่อันเนี้ยยี่สิบแปดกับยี่สิบแปดคือมัน ไอ ดี ไอ ดี มันก็เท่าเดิมมันไม่ได้ใหญ่มันไม่ได้ไปเกาไม่ได้อะไรเลยนะครับก็ยี่สิบแปด ไม่ค่อยจะมีผลนะครับเพราะว่าเรือนใหญ่คอใหญ่ น่าจะเกินไป นะครับแต่อันนู้นอ่ะของที่ใส่ดีมนะฮะ เรือนยี่สิบแปดแต่คอลีดเดิม เรือนยี่สิบแปดแต่คอลีดเดิมนะครับ ก็ยังไม่ได้ลองอันอื่นเลยแต่คันนี้ต้องลองต้องลองอย่างกลับไปเป็นของเดิมดูนะครับผมนี่ เห็นไหมก็เตรียมเตรียมมาละเตรียมที่จะลองนะครับโอเค ดูดิดูการล้าง <laughs> แม่งมึงดูดิ อันนี้คิวตานะฮะคือเอาเทปดำปิดไว้นะครับผมเพราะว่าเมื่อกี้เอาไปล้างมาดูดิ ล้างแบบสะอาดเอี่ยมอ่องเลยนะ เอาไปล้างมานะครับผม <laughs> กลัว คิดว่าไม่รู้ดิว่าคิวตามันกันน้ำหรือเปล่านะครับถ้ามันกันน้ำก็ แล้วไปนะฮะแต่เรากันไว้ดีกว่าแก้ก็เคยก็เลยเอาเทปดำปิดเลยนะครับผมก็เดี๋ยวถ้า บางโคนมาถึงเมื่อไหร่ก็จะถ่ายคลิปให้ทุกคนได้ดูแล้วก็ จัดให้มันเข้าที่เข้าทางซะนะครับเพราะว่าตอนนี้ในรถคันนี้เนี่ยน่าจะ น่าจะอยู่ประมาณ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ความสมบูรณ์ของเครื่องนะเอ้ยแต่อีกอย่างหนึ่งนะครับผมเรื่องคลัตช์ นี่ คลัตช์ มันมีอาการ เราขับไปใช่ไหมตอนสับเกียร์มันก็แบบ เด้งอยู่นิดๆเด้งอยู่แบบระดับปานกลางนะเด้งอยู่ระดับปานกลางแต่พอ กดแบบพับไปเนี่ยแล้วมันมีกำลังเครื่องอ่ะแม่งไป แต่เหมือนมันจะพามันไม่พารถอ่ะเข้าใจไหมมันเหมือนเขาเรียกว่า คลัตช์ไม่จากอะไรหรือเปล่าไม่แน่ใจวะไม่แน่ใจนะก็ต้องเปลี่ยนอยู่แล้วเพราะว่าพอ ไปเซตพวกสปริงเอ้ยไปเซตไอ้ตั้งวาล์วใหม่มันก็เป็นเหมือนเดิมนะครับผมก็เลย อาจจะต้องได้เปลี่ยนคลัตช์นะครับคลัตช์น่าจะ น่าจะไปไปวัน <laughs> มันก็มีอาการนิดๆหน่อยๆแต่คือเราหาความเร็วไง เราหาความเร็วเราไม่อยากให้อะไรมันหน่วงเครื่องนะครับผมก็อาจจะต้องได้เปลี่ยน ลองเปลี่ยนดูลองหาสาเหตุดูว่ามันเป็นเพราะอะไรถ้าเปลี่ยนคลัตช์แล้วอาการแบบนั้นมันยังไม่หาย ก็ ต้องรื้อต้องรื้อไอ้ชุดหัวดูใหม่อีกทีนะครับแต่พี่คาดว่า ไอ้กำลังเครื่องอะแม่งมาแบบติดมือเลยแต่ตอนเนี้ยเหมือนรถมันไม่ไปนะครับผมเหมือนมันไม่ไปในน้ำหนักคนตัวเล็กอ่ะอาจจะไม่ค่อยได้ผลนะครับแต่มาเจอน้ำหนักเยอะแบบพี่นี่นะครับคือมันแบบ ตื้อตื้ออย่างเงี้ยมัน น่าจะเป็นเรื่องคลัตช์แหละนะครับแล้วก็พวกโซ่สเตอร์ ก็ถ้า ว่างนะครับเดี๋ยวพี่จะวิ่งไปซื้อไอ้โซ่สี่หนึ่งห้านะครับแล้วก็สเตอร์สี่หนึ่งห้าเรามีอยู่แล้วเพราะว่าวันนั้น วันนั้นหมดไปประมาณ สองพันห้าร้อย นะครับผมซื้อสเตอร์พวกโซ่สเตอร์นะฮะแต่คันนี้บอกได้เลยว่า อาจจะต้องได้ลงหลังยี่สิบห้า นะครับถ้าได้เปลี่ยนคลัตช์มาแล้วอาจจะต้องได้ลงหลังยี่สิบห้า เพราะว่า มันมันมันเอาเรื่องอยู่เอาเรื่องเอาเรื่องน่าจะเอาเรื่องกว่าคันดีมเพราะว่าหรือ ไม่แน่ใจนะ คันเนี้ยรู้สึกว่าอันนี้คือไม่แน่ใจนะรู้สึกว่าโรงงานเขาไออันนี้มาช่วงชักมันจากโรงงานมามันยาวกว่าพวกรถรุ่นเก่าๆหรือเปล่านะครับผมก็มันก็เหมือนกับไอ้พวกตัวสองพันยี่สิบเอ็ดเห็นไหม แค่ ออกมาเดิมๆลูกสี่สิบเจ็ดมิลใช่ไหม สี่สิบเจ็ดมิลแต่คือช่วงชักมันอะ ยาวกว่ายาวกว่ารุ่นนี้นะครับพอไปเพิ่มเป็นลูกห้าสิบมิลมันก็เหมือนกับว่าพวกรถรุ่นพวกเนี้ยไปทำห้าสามเลยนะครับผม ไอ้พวกรุ่นใหม่นะนี่พูดพูดถึงพวกรุ่นใหม่นะที่ว่าเพิ่มเป็นห้าสิบมิลแล้วปาเห็นเขาทำไปหนึ่งร้อยห้าสิบกว่า จี เลยอ่ะอันนั้นก็อยากทำเหมือนกันมีความคิดอยู่ว่าเออถ้าเราทำพวกนี้เสร็จแล้วเนี่ยเราอาจจะ ไปขอเอารถของพ่อแม่มาลองดูนะครับผม เพราะว่ารถของพ่อแม่เนี่ยเพิ่งออกมานะครับมันเป็นตัวที่ทุกคนได้เห็นในคลิปกันนั่นแหละเป็นตัวสองพันยี่สิบเอ็ดนะครับเป็น อ่าไม ไอพวกเข็มของน้ำมันอ่ะมันเป็นดิจิตอลแล้วนะครับผม ก็โอเคคันนี้ไม่มีอะไรมากโปรดติดตามกันไว้ให้ดีนะครับคันนี้บอกได้เลยว่าน่าจะ แรงกว่าดีมแน่นอน แรงกว่าดีมแน่นอนนะครับผมเดี๋ยวขอ อะไรให้มันเข้าที่เข้าทางก่อนนะครับซื้อโซ่ซื้ออะไรให้มันไล่ให้มันเอาเอา เอาหาหาหาระยะทางก่อนนะครับผมโอเคก่อนที่เราจะจบคลิปนะฮะคือเมื่อกี้เราดูในสภาพที่บอกว่าเราเราไม่ได้สวมเปลือกท้ายใช่ไหมแล้วก็นี่จะมาให้ดูในสภาพที่แบบสวมเปลือกท้ายนะครับไฟลิ่งท้าย นะครับผมเห็นไหมเป็นยังไง คือให้เปรียบเทียบกันด้วยนะครับผม <laughs> แล้วก็คอมเมนต์กันมาด้วยว่าพอไปได้ไหมนะครับผมแล้วก็ถ้ามีไอ้พวกบังโคลนหน้าแล้วเนี่ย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 ถ้ามีไอ้พวกบังโคลนหน้าแล้วด้วยเนี่ยน่าน่าน่าจะสวยน่าจะสวยขึ้น นะฮะจะให้ถอดด้านท้ายออกไหมหรือว่า เอ่อใส่แบบแบบนี้นะครับผมเพราะว่าถ้าใส่แบบนี้เนี่ย ไม่เหมือนใครแน่นอน อยากแตกต้องแตกต่างเย็ดเค เป็นยังไงล่ะ ดู ดูเลย นี่นี่นี่แป้งเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวถือให้ นี่เห็นไหม
โอเคทุกคน
มันไม่ได้ให้ดูนะ <laughs> นี่ อยากให้ทุกคนได้ดู นะครับผม นี่ โอเคไว้ชมตอนที่บางคนมาถึงแล้วนะฮะแล้วก็เราไปหาความเร็วกันนะครับว่ามันจะได้กี่ จี พี เอส นะครับผมโอเค อ๋อก็ขอตัวลากันไปก่อนนะครับผมสวัสดีครับบ๊ายบาย